สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาไฮ่มานาคือเก่า ธรรมชาติสวยสด งดงามคือเก่าค่ะ เพื่อนขาพี่น้องขา เฮ้ย มีความสุขคือเก่าได้อยู่กับทงไฮ่ทงนาทงไร่ทงนา เฮาก็มีความสุข สุขในแบบของเฮาสุขเรื่อยๆ <laughs> สุขสบายสบายเนาะค่ะเพื่อนขา มายืนงงในดงข้าวอีกแล้ว ซุมื้อซุเว็นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ายามมื้อแลงมาเอาอาหารให้น้องๆ แล้วก็ต้องมาเบิ่งข้าวมาโชว์พี่น้องข้าวออร์แกนิก ข้าวออร์แกนิก บ่ได้ใส่หยัง ฆ่าหญ้าก็บ่ได้ พูดผิด พูดผิด ข้าวออร์แกนิกค่ะ ข้าวออร์แกนิก ออร์แกนิกสวยๆ เนาะค่ะเพื่อนค่ะ เพีย ข้าวออร์แกนิก สวยๆ เพีย พี่น้องค่ะ ข้าวออร์แกนิก ผักกะแยง ผักกะแยง อันฮวงบักใหญ่ ฮวงบักใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะแต่งก่อน จอดก่อน ให้เบิ่งก่อน ยุงกัดยาย <laughs> ยุงกัดแหมเพื่อนๆ ค่ะ โอ้ย เมื่อย อันทงให้ เนี่ย ยุงกัดเนาะ ยุงกัดเนาะ ก็เลยมายืนตรงนี้ซะก่อน ว้าย ปวกขึ้น ปวกขึ้นต้นพะยูง พี่น้องค่ะ ให้เบิ่ง ปวกขึ้นต้นพะยูง พี่น้อง นี่ ปวกขึ้นต้นพะยูง เพีย ถือว่าละแม่ เห็ดปวกหลาย พี่น้องค่ะ เห็ดปวกหลาย ปวกเลยขึ้นต้นพะยูง เต็มเลย มีแต่ปวก เพีย ยามมื้อแลงก็มาทักทายกันเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ กินข้าวกินน้ำกัน เก็บหยังก็มาทักทายกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย